สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอ่ะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Short Life นั่นเองชีวิตอันแสนสั้นนะครับผมอ่ะโดยเกมนี้จะจำลองชีวิตให้เราดูค่ะว่าว่าชีวิตเราอ่ะคือลมหายใจเรามันอยู่เพียงแค่ปลายจมูกเว้ยคือแบบเราสามารถตายได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นครับคือชีวิตเรามันสั้นนะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมมันบอกมันสื่อให้ถึงว่าเราห้ามประมาทในการใช้ชีวิตนะครับอ่ะ แค่เดินกูไม่รู้ว่ากูมาทำอะไรที่นี่แล้วกูเดินเพื่ออะไรกูไม่รู้ ไปเลยกระโดด ชูเก็บดาว แล้วตัวนี้บอกเออ เออ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอ ตรงนี้แหละฉันจะไม่พลาดอีกแล้ว คอยดูกันแล้วกัน ขึ้นมาสิ ฉันจะฉันจะไม่พลาดอีกแล้วล่ะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย บอกแล้วฉันจะไม่พลาด เพราะฉันน่ะ just โอ้ย ลงไป เออเออนี่ท่าลงอะไรอ่ะหกสูงอ่ะ โอ้โห ยิมนาสติกใหม่ อะไรอ่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง เขาจะใช้ได้แล้วเออ มา โอ้โห record ไปด่านต่อไปสิครับรออะไร เราจะเล่นกี่ด่านดีวันนี้ <laughs> เล่นคลายเครียดฮะเล่นคลายเครียดแต่เครียดกว่าเดิม อะไรอ่ะให้รูดเสาเหรอ แถมท่าแดมแถมอ๋อแถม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  ไปครับเอ้ย อือขึ้นลิฟต์ เดี๋ยวเก็บดาวก่อน อือวัยรุ่น ตรงนี้ค่ะเนาะมันรอดโอ้โห อืออืออือชีวิตเหียนมันใช่ได้นี่กูมาเล่นอะไรอยู่เนี่ย เอาอย่าแล้วตรงนี้มีถังระเบิด จะทำยังไงดีแต่เราต้องการดาวเออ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  โห ดูไว้คนจริงอ่ะเขาเล่นงี้ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยมันข้ามไม่ได้หรอ ว้าวจะ ไม่ได้ครับนี่บันไดเหรอบันไดเหรอ ไม่เห็นเป็นบันได ที่ทิ้งขยะผมจะกระโดดข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเลย หกนาทีแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย ขี่รถเออเออ วัยรุ่นขี่รถไปแงนแงนแงน อะไรวะ ไปครับขึ้นลิฟต์ so lift คิวคิวผมจะต้องเก็บดาวตรงนี้ก่อนนะฮะโอเคแล้วก็ค่อยไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระโดดทำไมกระโดดทำไมเขือมะ กูต้องเซ็นเซอร์ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืม สาผ่านไปตะไกลละ อือ ผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตคนเรามัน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 ต้องได้มาทำอะไรแบบนี้หรือวะ อือวะ ลูกไอ้หนุ่ม อือหิว อันนี้ต้องให้อันนี้ไปอืออืออือ เขาบอกว่าคนมีหลักการนะครับ <laughs> นี่กูจะขึ้นรถยังไงวะเนี่ย เงา หยุด <laughs> ถ้าลงอะถ้าลงแบบแบบ เออขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ มีอะไรรอกูอยู่ข้างบนไหมนะ เอี้ย เออไม่มีกระโดด ชัดชัยอยู่ตรงหน้าหน้า อย่างวะเนี่ย